รอแป๊บนึงก่อนครับเดี๋ยวคลิปมันเห็นเรานะอ่า อยู่ตรงนี้แหละได้แน่นอนครับหนึ่งตัว เรียบร้อยเนี่ยเราต้องพยายามเล่นเล่นวีล่านะพยายามเดาทางให้ถูกนะ ว่ามันจะไปทางไหนบ้างนะครับ โอ้โหป่ากูจริงๆเลย ป่ากูนี่แม่งสุดยอดเขาบวกกันอยู่ตรงกลางป่ากูไปเอาของ เออบวกได้แล้วบวกได้บวกบวกลุมได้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  โอ้ยกิ๊กแดกกู ใครเห็นกิ๊กแดกกูบ้าง นี่ดูไว้นะลูนนะเอาเวทมาแรงๆเลย นะครับขอร้องพลังแฝงเอาตามนี้เลยนะครับแรงสุดแล้วนะครับทำไมต้องเอาตัวนี้มาเพราะเราจะได้ฟิกเข้าไปสตันตัวแครี่เขาได้บ่อยๆเข้าใจไหมเอาอันนี้แหละพลังแฝงนี้นะฮะแรงสุด ไปมาถึงนะครับ ออกรองเท้าฮะ วิ่งไปเลยฮะ ออกจอกเกาะเวทแบบนี้นะฮะมาถึงวิ่งกลางเลยครับ ไป บูมันบูมันบูมันไปไหน ดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมาเออแค่นั้นแหละ จบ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  ให้มันฟาร์มช้าให้มันฟาร์มช้า แค่นี้มันจะไปยากอะไร โอ้ยดักพุ่มนี้ดักพุ่มนี้ นั่นไงเจอพอดีนะไม่เอาไม่เอาดักพุ่มนี้ดักพุ่มนี้ ตีดากอนรอตีดากอนรอเลยเอาได้ดิ
Surprise, motherfucker. Oh no.
แค่นี้ มันจะเป็นอะไรเนี่ย เอลซูเอลซูเอลซูเรียบร้อย มังกรมังกรมังกรนี่วีล่าเล่นแบบนี้ไอ้นมดูดูแล้วจำแล้วทำตามไอ้นม นี่เคลียร์คีปไวๆแล้วก็แก๊งต่อเลยล่าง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 สาม สองมีตานแล้วบวกบวกบวกล่างบวกล่างบวกล่างบวก เออ แค่นี้ เอาได้ล่างเอาได้ ล่างเอาล่างเอาตีรอเลยตีรอเลย เรียบร้อย เนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยรู้ ว่ามันเอามังกรอยู่นะฮะ รอแป๊บนึงก่อนครับเดี๋ยวคลิปมันเห็นเรานะอ่า อยู่ตรงนี้แหละได้แน่นอนครับหนึ่งตัว เรียบร้อย เนี่ยเราต้องพยายามเล่นเล่นวีล่านะพยายามเดาทางให้ถูกนะ ว่ามันจะไปทางไหนบ้างนะครับ เราพยายามเดาทางว่านะ ทำไมมันเล่นง่ายจังวะ อะไรของคุณเนี่ย อะไรของคุณ หาย ทุกๆครั้งนะเวลาเราเล่น mage อย่าลืมหน้าที่ของเราคือการเคลียร์ creep นะครับเนี่ยเราก็จะรู้ละเราจะมาเคลียร์ creep ละ ปราบเขาให้แบบนี้นะเราอย่าลืมในการเคลียร์ creep นะจ๊ะ ยำมาดักเลนดักอะไรเยอะๆทุกคน ฮึบอ่าตรงนี้ต้องมีไวโอมาละเดี๋ยวไวโอมาเสริมบวกได้บวกได้บวกได้รออยู่ ถอยมานี่ถอยมาถอยมาถอยมา ชิบหายละ อือหือวิ่งผิดทางวิ่งผิดชีวิตเปลี่ยนคิกแนกกำลังมาแล้วครับไอบีเออ ulti ไม่โดนโอ้ แม่งเอ้ยคิกแนกเอาแล้วแล้วคิวกอดกับคิกแนกยังไงพยายามที่จะมาเต็บไวโอแล้วก็กด punish ไปหนึ่งทีเลนกลางว่างอยู่ยังไงครับพยายามที่จะไปเอาตัวโลมมันนะแล้วโอ้โหยังไงฮะเขา carry สองนะอย่าลืมนะหายทำไมผมเหมือนแบบแม่งเล่นอยู่คนเดียววะโอ้ย รอรอรอลิลิน่าเนี่ยลิลิน่าเนี่ย นั่นแหละ สวยสวยสวยไวโอเลตไวโอเลตแต่ว่ายังไง โอ้โห โอ้ยชุกมาสเตอร์จุกมาสเตอร์โอ้โห แม่งเอ้ย เพื่อนมันบวกแทบเป็นแทบตายมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย โอ้โหป่ากูจริงๆเลย ป่ากูนี่แม่งสุดยอดเขาบวกกันอยู่ตรงกลางป่ากูไปเอาของ เขาบวกกันแทบเป็นแทบตายแทนที่จะไปดันคีปอ่าและอันติเข้าไปแบบนี้ หนีมาหนีมาหนีมา เอลสูหนีมาทางซ้ายอ่าเหนียวหนีทางขวากูก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วที่หมายหนีขวา โอเค กูว่าแพ้ แพ้
An enemy has been defeated.
หนีมาหนีมา
You have defeated an enemy.
ฮ่าฮ่าคิกแหนก ยังไงคิกแหนกยังไง ผมมาผมมาผมมา โอเค เวฟไปหนึ่งทีเวฟไปหนึ่งที แล้วยังไงเอากลางเอากลางเอากลางลิลิน่าอันติไปหนึ่งทีเรียบร้อย ถอยถอยอย่าบวกทีละตัวดิอย่าบวกทีละคน เออบวกได้แล้วบวกได้บวกบวกลุมได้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  โอ้ยคิกแดกกู ใครเห็นคิกแดกกูบ้าง
Your
ตีคองตีคองเออจบกลางเหอะกูเหนื่อยละ เฮ้ยปิดบนได้ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย มึงมานี่ไงแล้ว ฮ่อ เหนื่อย โคตรเหนื่อยชีวิต อ่าคิกเน็กคิกเน็กตัวโจ๊กอย่างโจ๊กเลยคิกเน็กกูแบบ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย